iQOO 11 Pro เผยภาพเรนเดอร์ก่อนเปิดตัวกับขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 2 ผสานกับเทคโนโลยี V2 ใหม่ล่าสุด และการชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ Huawei Nova Y61 เปิดราคาในประเทศไทย 6,299 บาท ครบด้วยกล้อง AI 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และ Super Charge 22.5 วัตต์ ในดีไซน์ที่ปราณีตขึ้น ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แม้ว่าจะใกล้วันเปิดตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการปล่อยข้อมูลออกมาต่างๆสำหรับโทรศัพท์มือถือ iQOO 11 Pro นะครับ มาแบบชัดๆ iQOO 11 Pro โชว์ดีไซน์จากหน้าจอไร้ขอบนะครับ ลงโค้งทั้งสองด้านพร้อมกับเจาะรูวางกล้องหน้าไว้ที่ด้านบนของหน้าจอตัวเล็ก แล้วก็มีฝาหลังนะครับแบบเป็นกระจกด้วย โดยจะมีให้เลือกสีขาวนะครับ พัก 3 สี อันนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของ iQOO อยู่ติดอยู่นะครับ และในส่วนกล้องหลังจะมา 3 ตัวพร้อมกับเทคโนโลยีประทับตา V2 ยืนยันว่าใช้ชิปเซ็ตประมวลผลภาพนั่นเองสำหรับ iQOO 11 Pro นั้นยืนยันจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ E6 AMOLED 6.78 นิ้ว ความละเอียด 2K Refresh Rate 144 Hz นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ให้ RAM LPDDR4X ROM UFS 4.0 นะครับ vivo V2 ชิปเซ็ตประมวลผลภาพและการถ่ายวิดีโอ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 120 วัตต์ครับ ส่วนรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ นอกเหนือจากรุ่นโทรศัพท์มือถือเรือธงแล้วนะครับ ทางหัวเว่ยประเทศไทยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นน้องใหม่จากตระกูล Nova Series ครับ อย่าง Huawei Nova Y61 ออกมาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันกับราคาเป็นทางการ 6,299 บาทนะครับ Huawei Nova Y61 ชูจุดเด่นเรื่องกล้องนะครับ AI 50 ล้านพิกเซลในเลนส์หลัก ถ่ายได้ครบทุกสภาพแสง พร้อมตัวเครื่องที่ดูปราณีตและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นกับการชาร์จที่เร็วถึง 22.5 วัตต์ด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่าง Battery Safety Assistant นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนะครับ เพิ่มเติมให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน Huawei Nova Y61 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD 6.52 นิ้วความละเอียด HD+ นะครับ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล และชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 680 จับคู่กับ RAM 6 GB ROM 64 ทำงานกับระบบ EMUI 12 นะครับ Huawei Nova Y61 เปิดราคา 6,299 บาท มี 3 สีได้แก่ฟ้าเขียว แล้วก็สีดำวางจำหน่ายแล้วนะครับ เดือนธันวานี้ พร้อมกับรับของแถมนะครับ Thermos Cup นะครับ 599 บาทในมูลค่าของเขา เมื่อจองวันที่ 2 ถึง 7 ธันวานะครับ Huawei Experience Store ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ออนไลน์จำหน่ายแล้ว สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย